ของตัวเลือกและตัวบทให้ตรงกัน นะคุณจะเห็นไหมว่าบุปชาติตรงกับสิ่งที่ดีงามใช่ไหม แล้วอะไรอีกไม่มีใครได้เชยเลยสักคน ไม่มีผู้ใดได้ใช้ประโยชน์ย่อมบานหล่นเปล่าดายมากมายเอ่ยปราศจากคุณค่าคุณเห็นไหมว่า keyword ตรงตั้ง3คำคุณต้องตอบ3แล้วย้ำนะ อย่าคิดเองเออเองเพราะข้อสอบ choice พวกนี้หน้าตาถ้าคุณไม่สนใจยิง keyword นะ หนึ่ง คุณอาจจะตอบถูกนะด้วยความ sense ของคุณ แต่ถ้าคนที่ไม่แม่นจริงๆคุณจะเลือกมั่วแล้วนะอ่ะดูข้อต่อไป ขณะผู้มีบุญท่านขุ่นเคืองไปหาเรื่องเท่ากับว่าไปหาหวาย คุณห้ามตอบเอามือซุกหีบ หีบนะจ๊ะ มีบอใบไม้อยู่ หาความลำบากใส่ตัว หีบนี่คือหีบอะไร หีบอ้อยนะหีบอ้อยไม่ใช่หีบผ้านะหีบอ้อยคือที่มันบดอ้อยคุณเอามือเข้าไปซุกแน่นอนกระดูกก็แตกใช่ไหมสารแหน่ไม่เข้าเรื่องหาความลำบากใส่ตัวเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว จระเข้ขวางคลองนะเมื่อกี้ก็ได้ยินมีคนพูดสำนวนนี้นะคืออะไรขัดขวาง ไปเที่ยวเกะกะระรานขัดขวางคนอื่นเขาไม่ให้เขาทำ ไม่เกี่ยวเลย คุณดูนะ บางคนจะเลือกข้อหนึ่งกล้านักมักบินบอกว่าเนี่ยมันเป็นความกล้าเหลือเกินนี่คุณตีความเองนะ ฟังดีๆนะดูนะดูหน้าจอนะครูยิงอะไรทุกคนยิงตามนะ ยิงเส้นตามด่วน ผู้มีบุญคือน้ำ ขุ่นเคืองคือเชี่ยวไปหาเรื่องก็คือเธอไปขวางเรือเห็นหรือยังว่าตรงกันไหม เขาหาบทที่มันตรงกันให้คุณแล้วอะเพราะฉะนั้นคุณอย่ามาตอบข้อหนึ่งข้อหนึ่งเนี่ยยังไม่มีประธานเลยกล้านักมักบินเนี่ยก็คือ พูดกลางๆพูดทั่วๆไปใช่ไหมว่า กล้าเกินไปก็จะเป็นอันตรายใช่ป่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ4จำไว้นะยิงให้ตรงกัน ใช้หลักการนี้ได้เลยทุกปีเลยนะ ยืนยันได้เลยคุณไปเอาข้อสอบมาทุกปียิงแบบนี้เลยแต่ก่อนครูไม่ได้สอนแบบนี้นะ คือสอนแล้วเด็กก็จะ มันไม่แม่นแต่พอตอนหลังเนี่ยจับจุดได้ว่ายิงแบบเนี้ยแม่นทุกรายนะยิ่งกว่าหมอดูอีกอ่ะดูนี้ตอบอะไร คุณตอบข้อไหน พรากหายใช่พรากร้างนิรันดร์กาล มีพรากมีภพผ่านเพื่อนพ้องชิงโศกโศกพาผ่านเผาจิตวันหนึ่งนั้นจักต้องกับร้ายกลายดี ตัดช้อยคนดีออก ไม่มีพูดอะไรถึงคนดีเลย ไม่ได้พูดเรื่องสุขทุกข์เลยไม่ได้พูดเรื่อง อะไรจ๊ะ เหลือ1กับ4กลับร้ายกลายดีใช่ป่ะกลับร้ายกลายดี ไม่อยู่ต้นก็อยู่ท้ายการพรากหายนะมันไม่ได้แบบหายกันไปทั้งชีวิตใช่ไหมเดี๋ยววันหนึ่งประโยคที่สำคัญที่สุดคือแล้วเดี๋ยววันหนึ่ง สิ่งที่ร้ายมันก็จะดีขึ้นมาเองให้กำลังใจใช่ไหมว่าชีวิตมีความหวังโอเคนะอ่ะดูบทนี้ ก็จริงอยู่ผู้หญิงใช่ดอกไม้และก็ใช่ผู้ชายใช่ผาหินคุณช่วยวงคำว่าใช่ดอกไม้คำว่าใช่ ใช่วงคำว่าใช่นะ และก็ใช่ผู้ชายใช่ผาหิน คุณวงใช่ทั้งสามใช่ตัวเนี้ยนะแล้วเดี๋ยวคุณย้อนไปดูหน้านี้เมื่อกี้นี้ไอ้พรากหายข้อ4พรากหายใช่พรากร้างนิรันดร์กาลอ่ะให้ความรู้เพิ่มเติมพรากหายใช่พรากร้างใช่ในข้อ4แปลว่าไม่ใช่ จดด้วย ใช่ในข้อ4แปลว่าไม่ใช่ คำนี้เป็นคำที่ใน วรรณคดีนะ มันจะแปลได้สองอย่าง ใช่แปลว่าไม่ใช่ก็ได้ แปลว่าใช่ก็ได้ แปลว่า yes ก็ได้แปลว่า no ก็ได้นี่คือความยากของภาษาไทย ให้ฝรั่งมาเรียนมันจะงงนะเพราะภาษาฝรั่งภาษาอังกฤษ yes ก็คือ yes no ก็คือ no ใช่ไหมแต่ของเราเนี่ย บอกใช่เนี่ยนะแต่เสือกแปลว่าไม่ใช่แล้วต้องรู้เองด้วยนะ ต้องแปลได้เองด้วยนะอันนี้คือแปลว่าไม่ใช่แต่อันเนี้ยแปลว่าใช่หมด เป็นอย่างนั้นหมดนะก็จริงอยู่ผู้หญิงเนี่ยเป็นดอกไม้แล้วก็จริงที่ทำไมผู้ชายก็เป็นผาหินอ่ะทุกคนเติมแต่ ต่างก็คือสิ่งที่มีชีวินอยู่บนธรณินเป็นแผ่นดินเดียวมีพอคุณเติมคำว่าแต่ไว้ตรงนี้ปุ๊บคุณจะตัดอะไรออกหนึ่งออกเนื้อความมันกลับกันใช่ป่ะเนื้อความกลับกันไหม กลับกันเลยใช่ป่ะ ข้อหนึ่งเนื้อความกลับกันกลับกับตัวบทตัวโจทย์โจทย์มันบอกว่าแต่เป็นสิ่งมีชีวิตบนแผ่นดินเดียวกัน แต่ข้อหนึ่ง มันพูดกลับกันใช่ไหมแต่มีธรรมชาติต่างกันเอาพูดสลับกัน ไม่ได้พูดว่าต้องพึ่งพาอาศัยกัน ไม่มี keyword พึ่งพาอาศัย และข้อ2ใครตอบ ต้องโดนตบกะโหลกเพราะว่าอะไร มันอุตส่าห์บอกว่าใช่ผู้หญิงมันเป็นดอกไม้และผู้ชายก็เป็นผาหินเองยังจะมาตอบข้อ2แข็งแกร่ง ตอบทำเตี่ยอะไรนะเอาออก ตอบศักดิ์ศรีนะแต่ก็เป็นสิ่งมีชีวิตคือสิ่งที่มีศักดิ์ศรีนะเป็นมนุษย์ที่มีศักดิ์ศรีเหมือนกันโอเคนะอ่ะ ข้อนี้น่ารักมาก ของคุณไพวรินทร์ขาวงามเป็นกวีซีไรต์ปี38ในหนังสือเรื่องม้าก้านกล้วยนะขายดีมากเล่มนี้ สื่อวิญญาณผ่านมือสู่เส้นไหมถักเส้นใยแต่ละเส้นเป็นเนื้อผ้าตีนที่ใช้กระตุกกี่คือชีวามือที่คว้ากระสวยวาดคือชีวิตถามว่าข้อใดเป็นแนวคิดสำคัญเองห้ามตอบข้อนี้ ใครตอบข้อนี้ขอให้แบบหัวทิ่มตาย มือและเท้าต้องสัมพันธ์กันโอ้โห นี่กวีซีไรต์แต่งบทกวีทั้งทีแต่งบทเนี้ยเพื่อจะบอกว่านี่เธอทอผ้ามือและเท้าต้องสัมพันธ์กันนะบอกธรรมดาก็ได้ไม่ต้องเสียเวลาแต่งนะ พูดเรื่องนี้ป่ะภูมิปัญญาไทยป่ะ เอาออกนะเอาออกเข้าใจป่ะเนี่ยทำไมครูถึงตัดช้อยเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ย คุณจะคิดว่าเด็กบางคนไม่รู้เรื่องไงอ่านไม่รู้เรื่องก็พอเห็นทอผ้าปุ๊บเฮ้ยอันนี้เป็นภูมิปัญญาไทยเพราะครูเธอชอบสอนใช่ไหมภูมิอะไรที่เป็นภูมิปัญญาไทยมีการทอผ้าสร้างเรือนไทย ร้อยพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้เป็นอะไรหมดเลยนะเป็นภูมิปัญญาหมดคุณนึกอะไรไม่ออกคุณก็จะตอบข้อหนึ่งนะหรือไม่ก็ตอบศิลปะพื้นบ้าน ถ้าสี่วรรคนี้ไม่มีคำแบบนี้อยู่ห้ามตอบข้อนี้ตอบข้อ3ใช่ไหมเห็นไหมต้องทุ่มเทกายและใจมาทั้งวิญญาณมาทั้งตีนมาทั้งมือเข้าใจยังนะเห็นเลยนะว่าคีย์มันชัดมาก ดูอันนี้แนวคิดสำคัญเหมือนกันเฮ้ยโจทย์ออกเยอะมากนะอันนี้ออกประมาณ10กว่าข้อเลยนะ รวมกับบทอ่านร้อยแก้วเนี่ยรวมและครึ่งหนึ่งของข้อสอบ50ข้อเนี่ยเป็นเรื่องอ่านทั้งนั้นอ่านทั้งนั้นนะอ่ะบทนี้ติ๊กตอกติ๊กตอกคุณจะตอบอะไร คุณจะตอบอะไร มีแนวโน้มบอกได้เลยคุณจะมีแนวโน้มตอบข้อ3กันความแตกต่างมนุษย์กับสัตว์ ถ้าคุณตอบข้อ3แสดงว่าคุณดูเฉพาะวรรคที่3ขอโทษนะจ๊ะจำไว้นะจ๊ะดูหน้าจอ ดูคำสำคัญในวรรคสุดท้าย จงดูวรรคสุดท้ายเป็นหลักนะจงดูวรรคสุดท้ายเป็นหลัก นะ จงดูวรรคสุดท้ายเป็นหลักบทนี้วรรคสุดท้ายคือ เหตุหนึ่งไซก็ตรงที่คนมีอายเนาะ keyword คือคำว่าอายหิริโอตปะใช่ป่ะหิริโอตปะ แล้วพอบอกอย่างนี้ปุ๊บก็จะมีเด็กตอบค่านิยมผิด ต้องตอบอะไรคุณธรรมหิริโอตปะคือความละอายแก่ใจใช่ไหม ค่านิยมคืออะไร ค่านิยมคือสิ่งที่สังคมยึดถือเช่น ความซื่อสัตย์ ความกตัญญู อาวุโส พวกนี้คือค่านิยมนะ แต่อันนี้คือคุณธรรมประจำใจใช่ไหมคุณธรรมธรรมะที่ควรจะมีอยู่ในใจนะที่ควรจะยึดแต่ค่านิยมนี่คืออะไรก็ได้ที่คุณยึดถือเช่น ความสวยในปัจจุบันค่านิยมความสวยปัจจุบันคือต้องผอมใช่ไหมไม่ผอมต้องไปกิน Nature Gift ใช่ป่ะ ต้องขาวใช่ไหมไม่ขาวต้องไปหาใครวุฒิศักดิ์ใช่ไหมหรือไม่ก็ให้ไปฉีดสะโพก <laughs> และหลับไปเลยนะอ่ะ นี่คืออะไร คือค่านิยมใช่ไหมว่าคุณต้องผอมต้องสวยต้องหุ่นเพรียวอะไรอย่างเงี้ยนะนี่คือค่านิยมเด็กผู้ชายสมัยนี้มีค่านิยมคืออะไรไม่ใช่บึกบึนนะสมัยก่อนต้องบึกบึนใช่ไหมล่ำนะอกสามศอกไอ้คำว่าอกสามศอก สมัยก่อนนี่พยายามวัดกันหน้าดูเลยนะอกสามศอกหรือกันนะหรือยังแต่เด็กเดี๋ยวนี้เด็กผู้ชายเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เด็กผู้ชายเดี๋ยวนี้ต้องเป็นอะไร เกาหลีใช่ไหมเกาหลีมากหรือยังนะ เทกระเป๋าออกมาปุ๊บเด็กผู้หญิงจะนั่งงงทำไมมึงมีเยอะกว่ากู <laughs> แม่งตั้งแต่โฟมแม่งแต่ยาสระผมลงไปจนถึงเท้าเนี่ยนะมึงมีเครื่องบำรุงแม่งทุกอย่างเด็กผู้หญิงนั่งงงอ่ะนะเด็กผู้หญิงมีแค่แลคตาซิดอันเดียวก็แบบสุดยอดแล้วอีผู้ชายรู้จักแลคตาซิดไหม ผู้ชายรู้ป่ะ รู้นะอย่าไปสระผมนะ มันมีอยู่บ้านหนึ่งพ่อบ้านเข้าห้องน้ำลูกสาวแล้วก็ เดินออกมาแล้วถือขวดแลคตาซิดออกมาถามลูกสาวยี่ห้อใหม่เหรอ หอมดีป้าเอาไปสระผมผมนุ่ม <laughs> แม่ฟังแล้วแม่บอกว่าอะไรมะ มึงเอาไปเก็บซะ มันเปลือง ไม่ได้กลัวหัวจะล้านนะไม่ได้กลัวหัวพ่อบ้านจะล้านนะกลัวมันจะเปลืองนะเก็บให้ดีๆของส่วนตัว ข้อ8นะ สื่อความหมายตามข้อใดถ้าโลกคือละครโรงใหญ่ผู้กำกับคือใครที่แอบซ่อนเราจะยอมเขากำหนดทุกบทตอนหรือจะต้อนผู้กำกับให้อับจน ตัดพรหมลิขิต ตัดชะตารันทดไม่มีคำไหนอยู่ในนี้เลยสี่วรรคนี้ไม่มีเรื่องเขาต่อต้านอำนาจพรหมลิขิตด้วยซ้ำใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้พูดถึงชีวิตอันรันทดใช่ไหมหรือชีวิตที่มันพลิกผันใช่ไหมตอบกำหนดเนาะลิขิตชีวิตตนเองอ่ะ ข้อ8ข้อ9นะมีป่ะ นี่คุณอยากพักตอนไหนคุณบอกนะเอางี้ได้ไหมเอาสักอีก15นาทีได้ไหม ไม่รู้พี่เอเธอมายัง ไม่มา พี่บุญเสงบอกเอหน่อยแล้วเอาสัก10 โมงก็ได้เดี๋ยวพอเห็นน้องเขาเริ่มเดินไปเดินมา เริ่มกระจองงอแง อ่ะไม่เป็นไรนะเดินเดินได้บ้างนะคือไม่ได้ว่ากันไม่ได้ว่ากันคือบางที่เคยไปติวที่เพชรบูรณ์มันจะเดินกันเป็นแถว มันจะเดินเป็นแถวเลื้อยเป็นนางเมยอ่ะนางเมยอ่ะผีเมยอ่ะแม่มันเดินไปอยู่นั่นน่ะแล้วเดี๋ยวอีนี้ก็เดินไปจนฉันบอกว่าหยุดทุกคนฉันให้เวลาประมาณ10 นาทีมึงเลื้อยไปให้หมดทั้งห้อง แล้วเดี๋ยวมึงเลื้อยกลับมาพร้อมกันกูรำคาญ <coughs> ถ้ามันออกไปแค่คนอย่างเงี้ยกลุ่มแค่นี้ไม่เป็นไรแต่เริ่มเห็นแล้วล่ะว่าคุณเริ่มปวดฉี่แล้วนะอ่ะ แนวคิดที่เป็นอุดมการณ์บ้านเมืองมีป่ะ มีป่ะ ข้อนี้ คุณจะตอบข้อหนึ่งไหม คนเดียวสนิทแนบอุราบ้านเมืองเหลือเกิน คนรักใช่ป่ะ อย่าทิ้งแนวธรรมชาติคุณหาคีย์ให้ได้เลยนะบทนี้พูดถึงธรรมชาติใช่ไหม และบทนี้ของดีมีมากทั่วแดนไทยวัฒนธรรมใช่ไหมวัฒนธรรมใช่ไหมหวงแหนไว้หรือไม่ก็ขายไม่ให้หมดทุกวันนี้ก็ขายจะไม่รู้จะอะไรแล้วนะอุดมการณ์บ้านเมืองก็คือรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผงใช่ป่ะโอเคนะ อ่ะอย่างรวดเร็วให้กำลังใจมีป่ะให้กำลังใจ แสงแห่งเยาวชนไม่มีแล้วแสงใดในแสงดาวเด็กจะอ่านแล้วจะงงนะเนี่ยแต่สกาวเท่าแสงแห่งเยาวชนสกาวแปลว่าสีขาวนะ ไม่มีแสงอะไรที่มันจะแบบ มันจะขาวเท่ากับแสงของเยาวชนแล้วทำไมเธอใส่เสื้อที่ซักด้วยโอโม่ แล้วเลยมีพลังแสงขาวออกมาไม่ใช่แสงตรงนี้คือ สัญลักษณ์ของพลังใช่ไหมอันนี้คือสัญลักษณ์เลยนะแสงตรงนี้คือสัญลักษณ์ของพลังใช่ไหมบอกว่าเนี่ยเยาวชนมีพลังนะ ตัดไปหยาดน้ำใจคุณค่าของน้ำใจ ตัดไป เริ่มต้นสร้างทางดีให้ชีวิตอันนี้คือเสนอแนะสร้างสิ่งดีๆขึ้นในชีวิตใช่ป่ะ ให้กำลังใจคุณก็ต้องชี้ที่ต่อสู้ฟันฝ่าเนาะ11จิตสำนึกความเป็นชาติได้เด่นชัดที่สุด พลิกฟื้นผืนดินใช่ไหมแผ่นดินทองของไทยยังใหญ่กว้างใช่ไหมอันนี้ต้องให้พี่อาทิตย์ใช่ไหมเนี่ยบทเนี้ยคืออะไรธรณีนี้เลยนะตัดไปประชาชนไม่ขายสิทธิ์ขายเสียงตัดไป รักชาติต้องรักประชาด้วยก็คือความสำคัญของประชาชน คุณจะเห็นแล้วเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยนะสำนึกแห่งความเป็นชาติโอเคนะอ่ะ12อ่ะเดี๋ยวข้ามเลยนะ12จำไว้นะ ต่อไปนี้ทุกคนจด ใครที่เดินอยู่จด จดนะ เวลาที่อยู่ในห้องสอบแล้วโง่เฉียบพลัน เฮ้ยจริง มีสิทธิ์โง่กันได้หมดนะครูก็โง่เฉียบพลันในห้องสอบประจำนะ ให้หาจุดร่วมของตัวเลือกจดเลย จดทุกคนเป็นไพ่ใบสุดท้าย เชื่อครูเชื่อครูครูทำมาแล้วหาจุดร่วมของตัวเลือก หายังไงก็ได้ หายังไงก็ได้ที่มีจุดร่วมกันอยู่3ช้อยแสดงว่ามันร่วมกันอยู่ถ้าเขาถามว่าแตกต่าง บอกได้เลยว่ามี3ข้อต้องมีอะไรร่วมกันอยู่อ่ะโทษทีนะ มีบทนี้อยู่ อันนี้ไม่อยู่ในเอกสารนะอ่ะทุกคนดูหน้าจอ สมมุติคุณเจอบทนี้กล่าวถึงประเพณีที่แตกต่างจากข้ออื่นปุ๊บ คุณอ่านแล้วคุณไม่รู้เลยประเพณีอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยเรียนเลยไม่เคยรู้จักเลยให้คุณเดา1 2 3เดาในใจอ่ะครูอ่านไปแล้วเดี๋ยวคุณเดาไปด้วยนะ1ครานั้นจึงโฉมเจ้าพลายแก้วครั้นถึงกำหนดแล้วจึงนัดหมายบอกแขกปลุกเรือนเพื่อนผู้ชายมายังบ้านท่านยายศรีประจัน2หนุ่มสาวเคียงข้างเขานั่งอัด พระสงฆ์เปิดตลปัดซัดน้ำโรปรำลงข้างสีกา5 6 โอท่านยายโพสาวนำน้ำเข้าตาแล้วขึ้นเขาไกรราชดังราชหงส์ให้สะสมทาราสุดาสมรแล้วส่งเครื่องจินดาข้านครบทจรเยื้องย่างขึ้นปรางชัยจุดประทีปแสงประเทืองเรืองรองมโหรีแซ่ซองประสานซอขับกล่อมซ้อมเสียงสำเนียงนวลโหยหวนโอดพัน หอ คุณไม่รู้เลยเป็นประเพณีอะไรโง่เฉียบพลันในห้องสอบขึ้นมาทันทีอย่าทิ้งข้อนี้สมมติให้เดาวิธีเดาก็คืออะไรหาจุดร่วมของตัวเลือกในเมื่อเขาบอกแตกต่างใช่ไหมต้องมี3ข้อที่ มีอะไรที่ต้องร่วมกันมากๆเลยอ่ะ คุณควรจะเลือกข้อไหนเลือกตอบข้อไหนที่แตกต่าง 3ใช่ไหม อย่างน้อยภาษาไม่เหมือนเลยใช่ไหม สมมติเลยนะคุณไม่รู้ประเพณีจริงๆเลยนะคุณจะแนะให้1 2 4ภาษาปกติหมดไม่ยากเลยแต่ข้อ3เนี่ยคุณเริ่มมีคำว่าอะไร ไกรลาศราชหงส์สะสงทาราสุดาสมร คำศัพท์วรรณคดีทั้งนั้นเลยใช่ป่ะมาศัพท์สูงหมดเลยใช่ไหม เองชีวิตเองจะพูดไหมบทขจรเนี่ยวันนี้บทขจรมาโครงการมาม่า สติบ้าแล้วอีนั่นลิเกหลงโรงแล้วนะใช่ป่ะ3ข้อนี้ อยู่ในเรื่องขุนช้างขุนแผนเป็นประเพณีแต่งงานทั้งหมดนะบทแรกเป็นปลูกเรือนหอบทที่2คือประเพณีพิธีซัดน้ำซัดน้ำคือสมัยนี้รดน้ำแต่งงานใช่ไหมรดน้ำสังแต่สมัยก่อนมันพระสงฆ์จะเป็นคนที่ยกบาตรน้ำมนต์เนี่ยเทโครมเหมือนสงกรานต์เลยนะทั้งบ่าวสาวนั่งอยู่แล้วเพื่อนบ่าวสาวอู้เต็มไปหมดเลยนะแล้วก็สาดกันไปแล้วก็เบียดเสียดยัดเยียดกันเฮฮากันแอบจับนู่นจับนี่กันจับอะไร จับตะตุ่มไหม ไม่เขาไม่จับตะตุ่มนะเขาก็จับนมจับอะไรกันไปนะ คุณอย่าลืมนะคนสมัยก่อนผู้ชายผู้หญิงไม่มีโอกาสมาถึงแตะเนื้อต้องตัวกันนะไม่เหมือนสมัยนี้นะ ผู้หญิงตบกระโหลกเด็กผู้ชาย ไอสัตว์มึงเดินตามกูมา <laughs> ไอเด็กผู้ชายก็จ้องงองแล้วก็เดินตามนะเดินตามไอเด็กทอมนะอ่ะ ข้อ4ขับกล่อมซ้อมเสียงสำเนียงนวลโหยหวนโอดพันสนั่นหอเด็กบางคนก็จะนึกว่าละงานศพเพราะว่ามีอะไรโหยหวนเปล่าบทนี้กล่อมหอเป็นประเพณีกล่อมหอคือเจ้าบ่าววันส่งยังก่อนส่งตัวเจ้าสาวนะจะต้องมีพิธีอันนี้ก่อนคือเฝ้าหอคือให้เจ้าบ่าวไปอยู่ในเรือนหอเนี่ย3 วันนะไม่ออกมาเลยนะให้กัดมันเล่นนะ <laughs> วันส่งตัวจะได้เล่นสนุกนะข้อ3ไกรลาสนี้คืออะไรพิธีโสกันใช่ไหมคุณจะเห็นไหมว่าเป็นเรื่องของเจ้านายละอ่ะดูบทนี้ หาข้อแตกต่างของตัวเลือกนะบทที่12คุณเลือกอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก มีคนเลือกข้อ2อ่ะเลือกในใจเลือกในใจทุกคนเลือกติ๊กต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 อกเดี๋ยวยกมือนะ ยกให้ครบนะอย่ามาข้อ1 3คนข้อ2 4คนข้อ3 2ข้อ4อีก5แล้วนอกนั้นตอบ5หมด อ่ะเลือกในใจ สงัดเสียงคนดังระฆังเงียบเย็นเยียบยามนอนริมเนินผาเมื่อยามแกนแสนทุเรศเวทนาต้องใส่ยาอยู่กลางน้ำค้างพราว อนิจจาธานินสิ้นกษัตริย์เหงาสงัดเงียบไปในไพรสนเมื่อแม้กรุงยังพรั่งพร้อมประชาชนจะสับสนแซ่เสียงทั้งเวียงวังทุกเงื้อมเขาเหงาเงียบเชียบสงัด ใบไม้กวัดแกว่งกิ่งประวิงไหวน้ำค้างเย็นทุกเส้นหญ้าพนาลัยทั่วแนวไพรม่านไม้มีหมอกบัง ทั้งวังหลวงวังหลังก็รังรกเห็นนกหกซ้อแซนะใช่ไหมซ้อแซป่ะบนพฤกษาดูปราสาทราชวังเป็นรังกาดังป่าช้าพงชัดสงัดคนอ่ะดูข้อ4นิดนึงนะคุณขีดเส้นนะเป็นรังกา รังนะไม่ใช่ลังกาที่เป็นชื่อเมืองนะไม่ใช่กรุงลงกากรุงลังกาไม่ใช่นะเป็นรังรังรอเรือเป็นรังกาเป็นอุปลักษณ์ใช่ไหมบทนี้ตรงนี้เป็นอุปลักษณ์ดังป่าช้าเป็นอุปมา คุณเลือกข้อไหนเนี่ยใครเลือกข้อ1ไม่มีมีไหม นี่เลือกไว้ในใจเร็ว ใครเลือกข้อ2เริ่มมี เยอะเหมือนกันนะข้อ2ใครเลือกข้อ3ข้อ3แค่นี้เหรอ แล้วข้อ4ล่ะ ข้อ5ที่เหลือ ดูนะจ๊ะ1 2 3ตอบ ใครตอบ3ถูก คุณดูดิ เป็นคนหมดเลยใช่ไหม3ข้อนี้มีคนหมดเลยใช่ไหมข้อ3ไม่มีคนข้อ3เป็นธรรมชาติอย่างเดียวคุณเห็นยังให้ใช้วิธีนี้นะให้ใช้วิธีนี้ พยานจะบอกคุณว่า คุณอย่ามาตกใจว่าโหร้อยกรองอะไรวะอ่านไม่เห็นรู้เรื่องเลยครูเข้าใจนะเด็กวิทย์บางคนอาจจะไม่สนใจจริงๆเด็กวิทย์เนี่ยเป็นคนที่ชอบเป็นคนที่ถ้าเปลี่ยน field มาเรียนภาษานะจะรุ่งเหมือนกันนะเพราะว่าอะไรเด็กวิทย์จะมีวิธีคิดแบบวิทย์ด้วยแล้วพอมาเจอภาษาปุ๊บเนี่ย จะไปได้ไกลนะจะไปได้ไกล แล้วเด็กศิลป์จริงๆเด็กศิลป์เนี่ยจะมีพื้นทางภาษาอยู่แล้วล่ะนะแต่เผอิญโชคร้ายมากอีสังคมตอนนี้มันกลายเป็นว่าใครเรียนไม่รู้เรื่องก็มาลงที่ศิลป์นะกลายเป็นศิลปะไปหมดนะซึ่งเสียดายมากจะบอกว่า ถ้าใครพวกคุณต้องรู้เรื่องภาษาด้วยนะจะประชาคมอาเซียนอยู่แล้วหนึ่งคุณต้องรู้ภาษาไทยคุณให้ดีอย่ามาบอกว่าโอ๊ยตอนนี้ต้องอินเตอร์ต้องพูดภาษาอังกฤษอย่างเดียวไม่ใช่ ถ้าคุณไม่รู้ภาษาคุณเองจะได้ยังไง เด็กจีนรู้ภาษาจีนอย่างดีอย่างดีนะขีดเส้น สองภาษาอังกฤษอย่างดีและรู้ภาษาไทยอย่างดี ขอโทษเด็กจีนที่มันมาเรียนที่มหาลัยครูเนี่ยนะ เด็กกวางสีเนี่ยมากวางซีเนี่ยมาเรียนสักปีหนึ่งประมาณ100 คนคุณคิดดูแล้วในครูผลิตไอ้พวกนี้ไปเนี่ยประมาณ10 ปีมาแล้ว เด็กพวกนี้มันได้ทั้งจีนไทยอังกฤษเก่งมากๆมันมาเรียนภาษาไทยแค่ประมาณ4 เดือนมันอยู่กันแค่4 เดือนมันด่าเป็นภาษาไทยด่าแบบยิ่งกว่าคุณอีกนะมันมียอกย้อนมีอะไรอย่างนี้นะจะบอกให้เพราะฉะนั้นและเด็กเวียดนามพูดเวียดนามได้พูดไทยได้พูดอังกฤษได้นั่นแปลว่าอะไรวะและเด็กไทยพูดอะไรได้ พูดอะไรได้ ภาษาไทยใช่ป่ะเอาไมค์ไปจ่อปาก ถามภาษาอังกฤษมึงก็เดินหนีแล้วถามภาษาไทยมึงตอบสิมึงตอบสิมึงตอบสิ แม่งกูเป็นนักข่าวกูเอาไมค์ทิ่มหัวเลย เขกกระโหลกเลย อีกเรื่องเดิมเดี๋ยวต้องเตือนใครอยากจะเรียนนิเทศศาสตร์เป็นนักข่าวกรุณาอย่าถามคำถามเช่นนี้ เวลาเป็นนักข่าวภาคสนาม ฉันที่เกลียดมากเลย เขานอนลูกเขานอนตายอยู่อะนอนตายแล้วอะ แม่นอนกอดศพอยู่อะ เสือกเอาไม้ไปทิ่มปากเขาแล้วถามว่า คุณแม่รู้สึกยังไงคะ อ้าว มึงอย่าให้กูมึงอย่ามาทิ่มปากกูนะกูด่าแม่งเลยนะกูคงหยุดร้องไห้แล้วบอกว่าลูกมึงตายลูกมึงตายแล้วมึงจะหัวเราะไหมล่ะแม่งมึงจะมาถามกูรู้สึกยังไงอีห่ามึงมีคำถามอื่นหรือไง เฮ้ยมันถามจริงๆนะเคยได้ยินมาจริงๆรู้สึกยังไงคะที่ลูกตายเอ้ามึงถามได้ยังไงวะแม่งมาอีกมุกหนึ่งอันนี้เตือนเลยนะสำหรับผู้ที่อยากจะเรียนนิเทศศาสตร์นะ ช่วยกรุณามีเซนส์ของการตั้งคำถามด้วย มีพิธีกรนะจริงๆเป็นพิธีกรไม่จำเป็นต้องเรียนนิเทศศาสตร์เรียนอะไรก็ได้นะ มีดาราอยู่คนหนึ่งนักร้องอยู่คนหนึ่งอ่ะไม่เอ่ยชื่อนะ เธอคิดว่าเธอเก๋มาก นะ ชอบนั่งแบบไขว่ห้างแล้วเหมือนเปรี้ยวมากเป็นฝรั่งจ๋าเลยนะ มันอยู่วันดีคืนดีช่องสามมั้งให้อย่างเนี้ยมาเป็นพิธีกร รายการนี้เปิดตัววันนั้นเนี่ยได้ดูไอ้ครั้งแรกของรายการเนี้ยเปิดมาปุ๊บเขาสัมภาษณ์พี่เบิร์ด แน่นอนทุกคนก็อยากดูใช่ไหมพี่เบิร์ดมีคำถามหนึ่งครูงงอะว่าเขาถามทำไมขอโทษนะเขาถามว่า พี่เบิร์ดใส่กางเกงในสีอะไร อยากรู้เหรอ ถามกูหน่อยว่ากูอยากรู้ไหมนะที่กูนั่งดูอยู่เนี่ยกูอยากรู้ไหม ก็งงๆนะพี่เบิร์ดก็ตอบด้วยนะสีอะไรไม่รู้จำไม่ได้ไม่อยากรู้ ฉันก็เลิกดูแล้วรายการนี้ ผ่านไปสักเดือนหนึ่ง วันนั้นไม่มีอะไรไม่ได้ทำงานนะอยู่บ้านเอาอีกแล้วเปิดมาลืมไปแล้วด้วยนะจริงๆครูลืมรายการนี้ไปแล้วเปิดมาเจออีกแล้วกูนึกมันเจ๊งไปแล้วที่ไหนได้แม่ยังอยู่ งวดนี้มาใหม่ สัมภาษณ์เจโช เป็นภาษาอังกฤษ มันเสือกมีคำถามนี้อีกแล้ว ได้ข่าวว่าตอนเด็กๆคุณเจโชไม่ชอบใส่กางเกงในเหรอคะ <laughs> ความซวยของกูก็บอกว่าเนี่ยที่กูเปิดมาแล้วกูเจอไอ้คำถามเนี่ย2 ครั้ง ทำไมผู้หญิงคนนี้เขาอยากรู้มากเลยเหรอผู้ชายกางเกงในผู้ชายเนี่ยมันบ้าแบบเฮ้ย ถ้าใครอยากจะเป็นนักข่าว ใครอยากจะเป็นพิธีกรช่วยมีเซนส์หน่อยนะว่าไอ้พวกอย่างเงี้ยไม่ต้องมาถามนะอะไรบางอย่างมันพูดในที่สาธารณะไม่ได้เช่นมีเด็ก2 คนยืนอยู่ตรงระเบียงตรงอาคาร3นานมาแล้วไม่รู้เด็กคณะไหน เดินอยู่ตรงหน้าระเบียงแล้วเขาคุยกัน น่ารักน่ารักครูเดินไปกับอาจารย์รุ่นพี่ใช่ไหมเดินไป เธอ นี่แก เขาใช้ศัพท์นะแกรู้ไหม อีนางแก้วอ่ะมันไปโกนขนมา ครูนะหันควับโกนขน แล้วก็มองหน้าพี่พี่ได้ยินเหมือนกันใช่ไหม ได้ยินแล้วสองคนก็เดินอายมากสองคนนะผู้ใหญ่นะสองคนอายมากเลยนะอีสองคนนี้พูดกันต่อครูนะอยากจะเดินเข้าไปถาม ขนส่วนไหนเลยน้องทำไมมันสำคัญมากเหรอต้องมายืนบอกชาวบ้านเขาตรงเนี้ย เฮ้ยอะไรบางอย่างไม่ต้องบอกนะเก็บไว้นะ ขอร้องเก็บไว้อีกเรื่องหนึ่งอีนี่อี Facebook พวกคุณนะที่มันเข้ามาในมือถือครูนะครูก็เปิดอ่านไปเรื่อยๆนะก็สนุกดีอ่านไปอ่านมานะขอโทษเถอะ เลิกใช้คำหยาบได้แล้วนะผู้หญิงเลิกใช้คำว่ากูมึงได้แล้วมันดูแบบน่าเกลียดมากเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายมันใช้กูมึงนี่ยัง ก็เด็กผู้ชายอะเนาะนะ เด็กผู้ชายใช้โทษทีนะไอ้เหี้ยกับไอ้สัตว์นี่ครูยัง แรกๆฟังก็รำคาญนะ หลังๆเริ่มชินนะเพราะว่าเคยได้ยินมันคุยกันไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่บอก ไอ้สัตว์ทำไมมึงไม่ถาม ไอ้เหี้ยข้างหลังมึงบอกกูดิว่าอะไรเงี้ย <laughs> 10 นาทีแปลว่าอีสองคนนี้มีชื่อเล่นคือไอ้เหี้ยกับไอ้สัตว์นะ แล้วผู้หญิงก็พูดนะมีอยู่คนหนึ่งครูพูดหลายมุกเลยนะอันนี้หลายที่เลยนะเปิดมาเจอตอนตี 5แล้วเขียนว่าไอ้สัตว์มึงแย่งผัวกู ครูได้บอก ตื่นตี 5ใครแย่งผัวมันวะ <laughs> อีนี่ทำไมถูกแย่งผัวตอนตี 5วะ เฮ้ยมันบ้าเหรอยังไม่ต้องมาบอกชาวบ้านเขานะรักษาผัวตัวเองไม่ได้